Crown of Insight หรือสิ่งที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยเรียกมันว่ามง เราจะลงให้ใครถึงจะคุ้มที่สุด ในวันนี้ผมได้สรุปสั้นๆไว้ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับ ผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ สวัสดีทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็จะมีมงกุฎอยู่ใน ไอ ดี กันนะครับ บางคนเนี่ยก็จะมี สาม อัน เจ็ด อันก็แล้วแต่คนไปครับที่มี และไอ้มงกุฎเนี่ยมันคืออะไร แล้วเอาไว้ทำอะไร มงกุฎนะครับหรือว่า Crown of Insight เนี่ยมันคือวัสดุสำหรับอัปเกรดพรสวรรค์ในเลเวลที่ เก้า ไปเลเวล สิบ ครับ เราจะสามารถใช้ Crown Insight ได้ทั้งหมด หนึ่ง ชิ้นต่อ หนึ่ง สกิลครับ ซึ่งหมายความว่า หนึ่ง ตัวละครเนี่ยมันมีทั้งหมด สาม สกิล หรือว่าโจมตีปกติสกิล E และสกิล Q ครับหรือว่า ulti นั่นแหละ ก็เท่ากับว่าตัวละคร หนึ่ง ตัวเนี่ยใช้ตัวของ Crown of Insight เนี่ยสูงสุดได้ถึง สาม อัน แต่เจ้ามงกุฎเนี่ยกลับหายากกว่าที่คิดครับ เราจะสามารถหามันได้จากการทำภารกิจซึ่งมาทุกๆหนึ่ง patch ก็คือ หนึ่ง patch ต่อ หนึ่ง ชิ้นครับ และอีกแหล่งที่จะหาได้มาก็คือการอัพต้นไม้ทั้ง สอง ต้นในเกมณปัจจุบันนะครับ ยังไม่รวมกับ patch อนาคตที่อาจจะมีอีกนะ มงกุฎในเกมนี้ก็ยังไม่เพียงพอที่จะอัพพรสวรรค์ให้ครบทุกตัวในเกมนั่นเอง ผมจึงมาบอกถึงความคุ้มค่าในการลงมงให้กับตัวละครนั่นเองครับ ก่อนอื่นเลยผมขอแบ่งหมวดหมู่ทั้งหมด สาม หมวดหมู่กันก่อนนะครับในการที่เราจะลงมงเนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็น สาม หมวดหมู่นั่นก็คือลงมงให้กับตัว support ลงมงให้กับตัว ดี พี เอส แล้วก็ลงมงให้กับตัวที่เราอวยนั่นเองครับโดยที่การลงมงให้กับตัว sup เนี่ยผมจะหมายถึงการลงมงให้กับสกิลที่มีความคุ้มค่าสูงของตัวละครประเภท support ต่างๆนั่นเองครับที่อัพแล้วจะเห็นผลดีขึ้นเยอะมากๆนั่นเองครับผมจะยกตัวอย่างง่ายๆจากสกิล E ของ Albedo ครับถ้าเราอัพไปเนี่ยคิดว่า damage ของมันเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาเยอะผมหมายถึง damage ต่อวินาทีนะครับไม่ได้หมายถึง damage ต่อฮิตนะถ้ามันทำให้ทีมของคุณเนี่ยผ่านคอนเทนต์ได้ง่ายขึ้นเนี่ยการลงมงในครั้งนี้ก็ถือว่าคุ้มค่าแล้วครับซึ่งตัวที่ผมแนะนำจะให้ลงมงในสายนี้เนี่ยก็จะเป็นเซียงหลิงครับลงมงในส่วนของ ulti นะผมมองว่ามันคุ้มค่าที่สุดแล้วนะครับเพราะว่า ulti ของเซียงหลิงเนี่ยสร้างความเสียหายที่รุนแรงมากๆครับรองลงมาก็คงจะเป็นการลงมงให้กับ ulti ของซิงชิวนั่นเองครับต่อมาจะเป็นการลงมงให้กับตัวละครประเภทสาย ดี พี เอส นั่นเองครับจุดประสงค์ก็คล้ายกันเลยครับก็คือการลงมงยังไงให้ผ่านคอนเทนต์ต่างๆในเกมได้ง่ายที่สุดครับในจุดนี้เนี่ยเราต้องมาดูกันก่อนนะครับว่า ดี พี เอส ที่เราต้องการที่จะลงมงให้หรือว่า ดี พี เอส ที่เราเล่นเนี่ยมันมีจุดเด่นตรงไหนครับผมจะยกตัวอย่างเช่นเคอร์ฉิงเนี่ยมีจุดเด่นในการชาร์จโจมตีของนางถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสกิลที่ลงมงแล้วคุ้มค่าของเคอร์ฉิงเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีปกตินั่นเองครับหรือผมจะยกตัวอย่างอีกตัวอย่างไรเดนเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่ damage ของ ulti ที่รุนแรงมากและยังตีต่อได้อีกเจ็ดวิถูกไหมครับไรเดนเนี่ยก็จะเหมาะกับการลงมงที่ ultimate skill หรือว่าตัวของ ulti นั่นเองครับหรือผมจะยกตัวอย่างอย่างอูล่าครับที่ ulti เนี่ยเป็น damage burst ก้อนใหญ่ก้อนโตครับซึ่งยิ่งเราอัพเนี่ยมันก็ยิ่งคุ้มครับเพราะว่า damage ส่วนใหญ่ของอูล่าเนี่ยมาจาก ulti ทั้งนั้นเลยหมายความว่าการลงมงให้กับอูล่าเนี่ยเราก็ต้องลงมงที่ ulti ของอูล่านั่นเองครับต่อมาจะเป็นการลงมงให้กับตัวอวยครับ อันนี้เนี่ยไม่ต้องคิดมากอะไรเลยนะครับ ถ้าคุณอวยคุณก็อัพให้หมดเลย อย่างผมเนี่ยผมอวยเซียวผมก็อัพไป สิบ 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 เลยนะครับ ก็คือใส่ไปสามมงเลย หรือจะเป็นอายากะผมก็อัพไป สิบ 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 เหมือนกันนะครับ ก็คือลงมงหมดเลยนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการความคุ้มค่าจริงๆนะครับ คุณก็ต้องดูว่าตัวอวยของคุณเนี่ยมันเด่นที่สกิลไหน คุณก็อัพสกิลนั้นไปครับ ผมจะยกตัวอย่างอย่างเช่น สมมุติว่าชายเนี่ยมันเก่งอยู่ที่อ่าตัวของการโจมตี ปกติกับ ulti ผมก็จะถ้าถ้าเป็นผมผมก็จะลงมงสอง skill เลยอะไรอย่างนี้นั่นเองครับหรือว่าจะเป็นตัวของไรเดนถ้าคุณอวยเดี๋ยวคุณก็อัพลงมงไปเหมือนกันนะครับแค่นั้นเองนะครับนี่ก็จะเป็นการลงมงที่คุ้มค่าที่สุดในตัวละครนั้นๆนั่นเองครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับคลิปใหม่ของผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับบายจ้า